สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามีข่าวร้อนที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดมาอัปเดตกันครับ เป็นสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ที่ล่าสุดดูเหมือนจะมีความสูญเสียเกิดขึ้นกับฝ่ายไทยเพิ่มเติมครับ จากรายงานล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ทางกองทัพบก หรือ ราชการทบาทของเราได้มีการแถลงข่าวสำคัญ โดยพลตำบล วินไทย สุวรี ในฐานะโฆษกกองทัพบก ได้เปิดเผยว่ามีรายงานที่ยังไม่ได้รับการยืนยันเข้ามา ว่าอาจมีทหารไทยเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งนาย จากเหตุโจมตีของฝ่ายกัมพูชาที่กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตามแนวชายแดน หากรายงานนี้ได้รับการยืนยันในภายหลัง ก็จะทำให้ยอดผู้เสียชีวิตของทหารไทยจากเหตุปะทะครั้งนี้เพิ่มขึ้นเป็นสองนายแล้วนะครับ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่าเศร้าและน่ากังวลใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับพวกเราคนไทยทุกคน พล ตำบล วินไทย ได้กล่าวถึงตัวเลขผู้เสียชีวิตล่าสุดนี้ณกองบัญชาการกองทัพบก ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ในพื้นที่ยังคงไม่น่าไว้วางใจ และมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ทำให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายต้องทำงานอย่างหนักและเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ ตอนนี้เราทุกคนคงต้องร่วมกันส่งกำลังใจให้กับทหารหาญของเราที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติอยู่บริเวณชายแดนนะครับ พวกเขาคือวีรบุรุษที่เสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อความสงบสุขของพวกเราทุกคน ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัย และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้ที่สูญเสียด้วยครับ สำหรับสถานการณ์นี้ยังคงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดนะครับ หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม หรือมีรายงานที่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการออกมาเมื่อไหร่ ทางเราจะรีบนำมาเสนอให้ทุกท่านได้ทราบทันที ในระหว่างนี้ เรามาช่วยกันภาวนาให้สถานการณ์คลี่คลายไปในทางที่ดีโดยเร็วนะครับ และขอให้ความขัดแย้งนี้สามารถหาทางออกได้อย่างสันติ เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียไปมากกว่านี้อีก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญและสถานการณ์ล่าสุด และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ